สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยค่ะสำหรับในคลิปนี้เราก็นำข่าวสารมาแจ้งให้กับทุกท่านทั่วประเทศได้รับทราบเหมือนเช่นเคยนะคะ และสำหรับในเดือนพฤษภาคม 2567 นี้ จะมีเงินพิเศษโอนเข้าให้หลายรายการหลายกลุ่มด้วยกันนะคะ โดยเงินตรงนี้สามารถกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันในกลุ่มแรกนะคะสำหรับกลุ่มแรกนั่นก็คือกลุ่มพี่น้องอสม.ซึ่งเตรียมเฮรอกันได้เลยนะคะ จะมีเงินตกเบิกค่าป่วยการใหม่โอนให้คนละ 8,000 บาทในวันที่ 15 พฤษภาคมนี้ค่ะ นั่นก็คือข่าวดีสำหรับชาวพี่น้องอสม.ทั่วประเทศ เตรียมรับเงินค่าป่วยการใหม่เงินตกเบิกย้อนหลังรวม 8,000 บาทต่อคนในวันที่ 15 พฤษภาคม 2567 นี้นะคะ นั่นก็คือหลังจากที่ทางท่านนายกรัฐมนตรีนายเศรษฐาทวีสินได้อนุมัติตั้งงบประมาณประจำปี 2567 ให้กับกระทรวงสาธารณสุขสำหรับจ่ายเป็นค่าป่วยการให้กับอสม.หรืออาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านจำนวน 1.07 ล้านคนทั่วประเทศประมาณ 2.5 หมื่นล้านบาท ซึ่งเป็นอัตราค่าป่วยการที่เพิ่มจากเดิมเดือนละ 1,000 บาทเป็นเดือนละ 2,000 บาทนะคะ มีผลตั้งแต่เริ่มปีงบประมาณ 2567 ก็คือตั้งแต่เดือนตุลาคม 2567 ที่ผ่านมา ดังนั้นในเดือนพฤษภาคมนี้พี่น้องอสม.ก็จะได้รับเงินค่าป่วยการในอัตราใหม่ที่ 2,000 บาท รวมถึงยังมีเงินตกเบิกย้อนหลังตั้งแต่ตุลาคม 2566 ถึงเมษายน 2567 อีก 7,000 บาทนะคะ และหลังจากเดือนนี้เป็นต้นไปนะคะ ก็จะได้รับค่าป่วยการอยู่ที่ 2,000 บาททุกเดือนนั่นเอง โดยทางกรมสนับสนุนบริการสุขภาพสบส.กระทรวงสาธารณสุขก็ได้มีการประกาศไทม์ไลน์การเบิกจ่ายค่าป่วยการอสม.โดยจะโอนเงินค่าป่วยการอสม.รอบเดือนเมษายน 2567 เข้าบัญชีในวันที่ 15 พฤษภาคม 2567 นี้จำนวน 2,000 บาท แล้วก็ยังมีเงินตกเบิกย้อนหลังอีก 6,000 บาท รวมแล้วก็จะได้รับอยู่ที่ 8,000 บาทนั่นเองนะคะ และหลังจากวันที่ 15 พฤษภาคมเป็นต้นไปทางกรมบัญชีกลางก็จะโอนให้กับพี่น้องอสม.เดือนละ 2,000 บาท หลังจากนี้ก็คือปรับจาก 1,000 บาทเป็น 2,000 บาทนะคะ ซึ่งตรงนี้สำหรับพี่น้องอสม.ที่หลายๆคนรอคอยอยู่ว่าเมื่อไหร่จะได้รับเงิน ก็กำหนดออกมาแน่ชัดแล้วนะคะว่าในวันที่ 15 พฤษภาคมนี้ได้รับแน่นอน 8,000 บาท ซึ่งก็เป็นข่าวดีมากๆค่ะ ส่วนกลุ่มที่2นะคะที่จะได้รับเงินเพิ่มเติมในเดือนพฤษภาคม ก็จะเป็นกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรายเดิม ตรงนี้ต้องเน้นย้ำนะคะว่าเป็นสำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนรายเดิม ที่มีสิทธิ์ได้เข้าร่วมโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบใหม่นี้ด้วย นั่นก็คือทางกระทรวงการคลังโดยกรมบัญชีกลางก็ได้มีการออกมาแจ้งให้กับกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทุกท่านได้รับทราบนะคะว่าในเดือนพฤษภาคมนี้จะมีการโอนเงินเข้าให้ ผ่านบัญชีธนาคารที่ผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชน 13 หลักของผู้ที่ได้รับสิทธิ์ในโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั่นเอง ซึ่งเมื่อก่อนนี้นะคะ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเขาจะมีวงเงินอยู่ทั้งหมด 2 วงเงิน วงเงินแรกจะเป็นวงเงินสำหรับรูดซื้อสินค้า และวงเงินที่ 2 ก็จะเป็นเงิน e-money ที่สามารถกดเงินสดออกมาได้ ซึ่งสำหรับเงินที่รูดซื้อสินค้าอันนี้จะต้องใช้ให้หมดในเดือนต่อเดือนไม่มีการทบมา แต่สำหรับวงเงิน e-money เนี่ยเขาก็จะสามารถเก็บสะสมไว้ได้ พร้อมเมื่อไหร่ก็ค่อยไปกด เพราะฉะนั้นนะคะ หลายๆคนก็มีสะสมอยู่เป็นหลักพัน เพราะว่าไม่เคยกดออกมาเลย อาจจะด้วยความที่ไม่ทราบหรือว่าหลายๆคนเนี่ยไม่มีเวลาที่จะไปธนาคารนะคะ ก็ไม่ได้กดเงินออกมา แต่บางคนก็อาจจะมีเพียงแค่หลักสิบหลักร้อย อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนนะคะ ว่าเคยกดเงินออกไปแล้วบ้างหรือเปล่า แต่ถ้าหากว่าใครอยากจะตรวจสอบสิทธิ์เงินคงค้างที่อยู่ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบเดิมนะคะ ก็สามารถเข้าไปตรวจสอบได้ที่เว็บไซต์ govwelfare.cgd.go.th นั่นเองนะคะ หรือถ้าใครไม่สะดวกหรือว่าเข้าไม่เป็นเราสามารถโทรไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ call center บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าเบอร์โทร 02-109-2345 นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยสำหรับใครก็ตามที่เคยอยู่ในโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบเดิมที่ใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐในการรูดซื้อสินค้าแล้วก็กดเงินสดได้ แต่จะต้องมีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบใหม่ที่ใช้บัตรประชาชนแทนด้วยนะคะ แต่ถ้าหากว่าเราเคยเข้าร่วมโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบเก่าและมีเงินคงค้างอยู่ไม่ว่าจะเป็นหลักร้อยหลักพันก็ตาม แต่เมื่อเข้ามาถึงโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ใช้บัตรประชาชนแทนเราไม่มีสิทธิ์ที่จะเข้าร่วมโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นี้ ถึงแม้จะมีเงินคงค้างอยู่เป็นหลักพันก็ไม่สามารถได้รับเงินตรงนี้นะคะ ซึ่งเงินตรงนี้เดี๋ยวเขาก็จะโอนเงินคืนคลังไป แต่ถ้าหากว่าใครที่ผ่านเข้าร่วมโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบใหม่ปัจจุบันนี้นะคะ ก็สามารถที่จะได้รับเงิน เพราะฉะนั้นต้องอย่าลืมเปิดบัญชีแล้วก็ผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชนรอไว้ โดยจะต้องมีการเปิดบัญชีแล้วก็ผูกพร้อมเพย์ให้แล้วเสร็จก่อนวันที่ 20 พฤษภาคมนะคะ เพราะว่าเงินจะโอนเข้าให้ในวันที่ 23 และ 24 นี้ แต่ถ้าหากว่าเราไม่สามารถไปเปิดบัญชีได้ ผูกพร้อมเพย์ไม่สำเร็จตรงนี้ไม่มีปัญหา เพราะว่าเขาจะโอนเงินให้เราอีกครั้งหนึ่งในเดือนมิถุนายนนั่นเอง ถ้าหากว่าเราไม่สามารถรับเงินได้ในเดือนพฤษภาคมนะคะ ตรงนี้ก็เป็นข่าวสารที่ต้องนำมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบ เพราะว่าเดือนพฤษภาคมนี้มีวงเงินอยู่หลายวงเงินมากที่จะเข้ามาให้กับทุกๆท่านนั่นเองค่ะ และสำหรับคลิปนี้นายก็นำข่าวสารมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบนะคะ หากใครมีข้อสงสัยอะไรคอมเมนต์สอบถามไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ